กิ้วกิ้วกราบกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คนวันนี้จะมาดูวิธีการลวกไข่ลวกนะฮะ วิธีการลวกไข่ลวกนะฮะ เดี๋ยววิธีการจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยฮะ กับครัวคุณย้งครับ ไข่ลวกนะฮะนี่นะฮะ อาหารเช้า นี่นะฮะ เดี๋ยววิธีการทำไข่ลวกจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยครับ นี่นะครับ
เราถ่ายตรงนี้ดูเผื่อเจอ ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวสะอาดสะอาด
ไม่ได้หยอด ไม่กู เข้าห้องน้ำหมาเป็นเต้น ดูมองมีกล้องมีอะไรก็ไม่ได้เลย
มีคนส่อง
เมนูไข่ลวกนะฮะถ้าอาหารเช้านะฮะ
ไม่ได้เลย มันขึ้นไป ทำความสะอาด
แต่วิธีลวกอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะ เพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานเลยครับ เมนูไข่ลวกนะฮะอาหารเช้านะฮะ วิธีการลวกไข่นะฮะเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยฮะ จะลวกยังไงให้พอดีนะฮะนี่นะฮะ วิธีทำไข่ลวกเดี๋ยวเก็บใต้คลิปแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปแล้วอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปเลยจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละกิ้วๆหอมกรุ่น